สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไทยบ้านจะไปไหน
ไปกลับกำแพงค่ะ
ไปทำไมคือเพิ่งมา
ไปแบบจุลหุเหลือน้องชายตาย
เลอ โอ้โห โอ้โหโอ้โหนะคะ
ก็ แสดงความเสียใจกับแม่ไทยบ้านด้วยนะคะ
จ้า เดี๋ยวจะ
ขึ้นรถเลยขึ้นรถ
กินทานด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไทยบ้าน
อ่ะเดี๋ยว
ทานด้วยกินทานด้วย
อะไรแม่คำใส
เออเอาจับให้หน่อยลูกจับให้หน่อย
เราคือช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำแบบคลิปยิ่งใหญ่แล้วก็แบบ
เรามีเท่าไหร่ช่วยกันไป
อ่าใช่
คือเขาเรียกว่าคุณลุงก็งานเยอะ
น้ำใจเล็กๆน้อยๆ
น้ำใจ
แต่เราก็
ให้
เล็กๆน้อยๆเด้อ
ช่วยกัน ขนาดตัวเองไม่ว่างยัง นะคะยังช่วย
อันนี้ของช่องแม่คำใส อันนี้ของพ่อฟื้นกินทานด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณด้วยที่ เราจะ ถ้าเราเติมน้ำมันพอแล้วก็จะไปทำบุญกับ
จ้า
น้องเนาะ
จ้า
แต่ ความจริงอ่ะ เขาคงไม่นั่นหรอก
ค่ะ
แต่เราก็
จ้า
มีน้ำใจ
มีน้ำใจไปเนาะก็ขอบคุณ
จ้ะ
FC ที่ที่ YouTube ที่นี่นะ
ยูทูบเบอร์ค่ะนะ
จ้ะ
ยูทูบเบอร์ที่นี่ก็เราจะไม่ทิ้งกันเนาะ
ยูทูบเบอร์
ไม่ทิ้งกันเราเหมือนครอบครัวเดียวกันท้ายบ้าน
จ้า จ้า จ้า
จ้า
ก็เดินทางปลอดภัยนะคะขาไปและขากลับ
จ้า ก็ขอบคุณทุกช่องนะคะ
จ้าจ้าไม่เป็นไรจ้า
จ้า ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
แสดงความเสียใจด้วยค่ะ
จ้า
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 ก็
ธรรมดาเนาะมี
จ้า
ไปมี
เจ็บ ป่วยตายเกิดมันเป็น
เกิด
ใช่
เรื่องของ
แก่เจ็บตาย
มันคู่กัน
ธรรมชาติเอ้า
เกิดแก่เจ็บตาย
พูดผิด <laughs> นี่
ดูดิ
เกิดแก่เจ็บตายถูกต้อง
แหละคนไม่เคยพูด
ค่ะ
แต่ไม่แก่ก็เสียชีวิตได้เรามองไม่เห็น
แต่ตอนนี้ เขายังหนุ่มอยู่นะฝากบอกในช่องทุกช่องที่ช่องใหญ่ๆเนี่ยของย่าช่องลุงเนี่ยเพราะว่า อายุเขายังน้อย
อื
คือตายเพราะอะไรรู้ป่ะกินเหล้าเยอะ
ม
โอ
อืม
อายุยังน้อยอยู่
้
ก็นั่นแหละค่ะสุรา
อย่างสมมติว่าน้องสุดท้องอ่ะไม่น่ามาตายก่อนพี่เนาะ
เนาะ ทำร้าย
อ๋อเป็นน้อง
สุรา
เออ
สุดท้องเนาะ
ใช่เป็นน้องสุดท้อง
อืม
อ๋อ
ก็ เป็นน้องคนเล็กอ่ะ
อ๋อ
ก็เราก็ไม่คิดว่าจะด่วนจาก ไปไวกว่าเราใช่เ
ไปเร็วขนาดนี้
อืม
พราะหนึ่งสุรา ฝากบอก FC ด้วยนะห้ามดื่มสุรานะ FC
เนาะ
เพราะว่า FC ช่องลุงป้า FC ลุงเนี่ยมีแต่อายุกลางคนทั้งนั้นเลย
ฝาก
ใช่
ก็
เป็นห่วงสุขภาพ
อย่าดื่มหนักอย่าดื่มหนักจนเกินไป
อย่าดื่มหนักดื่มแค่พอกินข้าวได้ก็พอ นั่นแหละ
ไม่กินแล้วแหละดีน่ะกินแต่น้ำกับข้าวน่ะดีแล้ว
ไม่กินแล้วก็ดีไม่ดีใช่น้ำกับข้าวแล้วดีเนาะ
น้ำโคกน้ำเค้ก
ใช่คนเราถ้าเราเขาบอกว่าถ้าเราทำดีเราก็อยู่อายุยืนเราก็จะวิ่งได้คนเดี๋ยวนี้100
อื ม
ปียังวิ่งได้นะบอกให้
อืม
เพราะว่าเขาไม่กินพวกนี้
เอารักษา
ค่ะ
ใช่เขารักษาสุขภาพกินแต่สิ่งดีๆมีเงิน10-20
สุขภาพ
ล้านก็ยื้อได้ไม่ได้
อืม
ตายอย่างเดียวนะคะกินเหล้า
<laughs>
เนี่ย
ใช่
นี่แหละค่ะบทเรียนเนาะ
อืมค่ะ
เข้าใจค่ะ
ค่ะสู้ๆนะคะ
สู้ๆนะ
จ้า
สู้ๆค่ะ
คะเดินทางปลอดภัยค่ะ
อืม
เสียดายแต่ ได้เงินหลาย
อืมไม่ได้ใช้
ถ้าไม่ได้เห็นใจ
ใช้ก้อน
<laughs> อืม คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ